พูดไปเลย เอา พูดไปเลยไทย พูดให้ชาวบ้านวังหิน ฟังนโยบายของเรา ไทยเพื่อนรัก พูดอะไรสักหน่อย ในฐานะที่เองกับข้าน่ะเป็นเพื่อนกัน พูดอย่างที่ข้าพูดนะ ทุกคนต้องรู้แล้วนะว่า นี่คือในไทยรักถิ่น คนบ้านวังหิน อำเภอเดชอุดม เมืองอุบล เขาผู้นี้เป็นชาวนา สืบมรดก แต่ปู่ย่าตายาย แต่ก็ไม่เคยมีอะไรดีขึ้น ส่วนฉัน ในชาติวังหิน ใช้เวลาเพียงไม่กี่เดือน ดูสิว่าฐานะของฉันเป็นยังไง เอาเพื่อนพูดไป
ผมก็ไม่มีอะไรจะพูดมาก นอกจากว่าที่ในชาติพูดไปน่ะ มันก็ถูก แต่ว่าไม่ถูกทั้งหมด การที่พวกเรานี่น่ะ ถูกเขาเอาเปรียบ มันต้องโทษผู้แทน ที่เราเลือกเข้าไป เขาไม่ได้ต่อสู้เพื่อพวกเราเลย ถ้าผู้แทนเห็นใจชาวไร่ชาวนา จับมือกัน พวกเราก็ไม่ลำบาก ที่คิดว่าจะแก้ไขอะไรเอง โดยพวกเรานั้น มันไม่ถูก จะจับมือถือเสียม ถือปืนไปพูดนั้น มันไม่ใช่ประชาธิปไตย มันนอกกฎหมาย มันผิดกฎหมาย มันผิดลักษณะของคนชาติไทย มันผิดศาสนา ผิดธรรมะ ผิดที่เรายังมีองค์พระมหากษัตริย์ปกครองอยู่
ไอ้ไทย หยุดได้แล้ว
การที่จะทำแบบในชาติพูดนั้น มันเป็นการกระทำของผู้คิดทำลายชาติ ผมในนามลูกเสือชาวบ้าน ไม่เห็นด้วย
ไอ้ไทย
และขอต่อสู้ ถึงแม้ว่าตัวจะตาย ขอให้พวกเราทุกคนพร้อมใจกันสู้
ไอ้ไทยมึง
ไป
เดี๋ยวไทยไอ้ชาติ ไอ้ชาติยา